คุณเคยคิดไหมว่าการเข้าห้องน้ำของคุณอาจจะไม่ปลอดภัยเสมอไป
กูได้แล้วว่ะเพื่อน
วิธีป้องกันการโดนแอบถ่าย 1. การถูกแอบถ่ายในห้องน้ำมักถูกถ่ายจากทางใต้ห้องน้ำหรือเหนือห้องน้ำ ดังนั้นพยายามตรวจสอบดูอยู่ตลอดเวลาไม่ชะล่าใจ 2. ก่อนเข้าห้องน้ำควรสังเกตดูรอบๆ ดูว่ามีใครหรือบุคคลใดดูมีเล่ห์ใน หากมีให้เปลี่ยนไปใช้บริการห้องน้ำที่อื่น หากไม่ไหวจริงๆ ให้ใช้อย่างระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา 3. หากสงสัยว่าถูกแอบถ่าย ให้ขอความช่วยเหลือโดยทันที 4. ไม่ควรออกไปพบผู้ที่แอบถ่าย หากจำเป็นต้องไป ให้บอกผู้ปกครองหรือขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อป้องกันความปลอดภัย Sexual harassment หรือการคุกคามทางเพศ มักมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นภายในโรงเรียน หรือสถานประกอบการที่มีผู้มีอำนาจมักใช้ช่องว่างนี้เอาเปรียบผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา อีกทั้งสังคมไทยยังไม่เข้าใจ และมองการคุกคามทางเพศไม่ใช่ปัญหา เมื่อเกิดเหตุขึ้นอาจแก้ไขปัญหาด้วยการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ย แต่การคุกคามทางเพศอาจนำไปสู่ปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศได้ ดังนั้นเราจึงควรทำความเข้าใจและเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายของการคุกคามทางเพศ